ทางพ่อผู้ใหญ่กับแม่ผ่องเนี่ย ว่ายังไงบ้างนะจ๊ะ ทางฉันไม่ขัดข้องหรอกจ้า
แต่ข้าขัด ไอ้อำนาจ เอ็งเข้ามาได้ยังไงฮะเอ็งออกไปเลยนะเว้ยเฮ้ย
<laughs> ข้าก็มาขอลูกสาวเองให้กับลูกชายข้าสิวะไอ้กุศล เอ้ย <laughs> นี่ข้าเอามามั่นไว้ก่อนถ้าไม่พอเนี่ยบอกพี่ได้เลยนะจ๊ะน้องผ่อง คราวก่อนเนี่ยไอ้สกลเนี่ยมันทำไม่ถูกต้องตามประเพณี คราวนี้ฉันก็อยากจะทำให้มันถูกต้อง เข้าตามตรอกออกตามประตูเองคงจะไม่ขัดข้องนะไอ้เพื่อนรักไหนไหนลูกชายไอ้เปลวเนี่ยมันไม่ให้เกียรติหนูสีอยู่แล้วจะมาขอลูกสาวทั้งทีดันหายหัวไปซะงั้นแบบนี้มันใช้ไม่ได้วะ
ข้าไม่ยกลูกสาวข้าเองหรอกเว้ยเฮ้ยแล้วเองก็เอาทองเองออกไปจากบ้านข้า
อำนาจ เองกลับไปก่อนเถอะวะอย่าให้ต้องมีเรื่องมีราวอะไรกันเลย
แหมไอ้เปลว กี่ปีกี่ปีผ่านมานี่เองก็ยังไม่เลิกเข้าข้างไอ้กุศลมาอีกนะวันนี้ข้ามาดีแล้วเองจะมาไล่ข้าทำไมวะ เมื่อก่อนเนี่ย ข้าไม่ได้ร่วมเรียงเคียงหมอนกับน้องผ่องแต่พอมาถึงรุ่นลูก ข้าก็อยากจะมาขอดองเป็นทองแผ่นเดียวกันไม่ได้หรือไงวะ
ไม่ได้เว้ยไอ้ยะ จ้าพ่อผู้ใหญ่ ไปเอาปืนมา ได้จ้ะ เฮ้ย เร็วเข้าสิเว้ยไอ้ยะ จ้า โอ้ย
จะไปไหน
พี่อำนาจ ทำแบบนี้มันมากเกินไปแล้วนะ
จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้อยากมีเรื่องหรอกนะจ๊ะน้องผ่อง พี่ก็แค่อยากจะมาขอโอกาสเท่านั้นแหละ
เรื่องอะไร
ก็ขอโอกาสให้สกลมันไง ถ้าลูกไอ้เปลวมันอยากได้หนูมาลาสีจริงๆมันก็ต้องแสดงความจริงใจ แต่นี่มันกลับหายหัวไปไหนก็ไม่รู้ แล้วน้องผ่องจะแน่ใจได้ยังไงจ๊ะ ว่าลูกชายไอ้เปลวเนี่ยมันอยากจะแต่งงานกับลูกสาวน้องผ่องจริงๆ
เฮ้ย คนอย่างข้าไม่เคยฝืนใจใครนะนี่ถ้ามันไม่อยากแต่งข้าคงไม่ถอมาถึงที่นี่หรอก
งั้นเอางี้ ให้ลูกชายเองมาประลองฝีมือกับลูกชายข้า ถ้าชนะเอาหนูสีไปเลย แต่ข้ากลัวจะแพ้สิข้าว่าเองกลับไปเถอะไป
นี่ลูกสาวฉันไม่ใช่ของเล่นนะที่จะมายื้อแย่งกันแบบเนี้ย
แหม
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่ผ่องเพราะว่ายังไงหนูสีเนี่ย ก็ต้องได้เป็นสะใภ้บ้านแผงแน่นอน
อืม
เนี่ย ยังไงลูกชายข้าก็ต้องชนะลูกชายเอง
คราวนี้เองจะแพ้มันไม่ได้นะเว้ยสกล
ไม่มีทาง นางซีต้องเป็นเมียฉัน
<laughs> ดีมาก
อืม ไอ้เปลวเอ้ยขอโทษเองจริงๆวะเพราะนางสีแท้ๆเลยต้องวุ่นวายไปด้วยเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเรามันเพื่อนกันว่าแต่ว่าไอ้อำนาจเมื่อไหร่มันจะเลิกเจ้าคิดเจ้าแค้นสักทีนะเรื่องมันก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว
ก็เมียข้าน่ะสวยบาดจิตบาดใจขนาดนี้ใครมันจะไปตัดใจได้นะ จริงไหมจ๊ะเมียจ๋า
นี่นะ
อุ้ยอุ้ย
คนเขายิ่งปวดหัวประสาทจะกินอยู่แล้วยังจะมาพูดเล่นอีก
เอาก็จะไปปวดหัวทำไมล่ะปะโตเดี๋ยวเมื่อไอ้ไม้มัน อ่าคือไอ้ไม้คนงานใหม่ข้าเนี่ยมันโอ้โหมันเป็นคนงานธรรมดาแท้ๆนะแต่มันกลับเอาชนะไอ้สกลได้คิดดูดิแล้วลูกเองเป็นถึงตำรวจมียศมีศักดิ์
อ๋อ อืมอืม อืม
แน่นอนมันต้องชนะอยู่แล้วจริงไหมเพื่อน
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> นี่อย่าลืมสิว่าว่าพ่อมันเป็นใคร
อ่า
มือปราบประจำคุ้งน้ำเชียวนะเว้ย
นั่นเชียวละ
<laughs> เฮ้ยลูกไม้มันหล่นไม่ไกลต้นหรอกเว้ย
โอ๊ยพี่กำนันโอ๊ยนี่พอได้แล้วเลิกโม้สักทีเถอะ
โอ้
ไปรีบกลับบ้านแล้วจะได้ไปเรียกตัวตัวอุ่นกลับมาจากบางกอก
เออเออเออ
ไปก่อนนะจ๊ะ ไปแล้วพ่อผู้ใหญ่
ลาแล้วนะจ๊ะสวัสดีจ้า
ไปดีไปดีเอามาแล้วเว้ย
เฮ้ย นางนอนไปส่งแขกไป
ได้จ้ะลุงผู้ใหญ่
เออเออไปไปไป
จะไปทางไหนจ๊ะ
ไปสิมาทางนี้
ทางนี้จ้ะ
ทาง
ทางนี้
ไป
ไหนจ๊ะ
จ้ะ
สิ
ทางไหนจ๊ะจ๊ะ
อยากจะรักก็ยอมกันหน่อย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 ได้ยอมกันหน่อยได้ไหมเธออยากจะรัก